อย่าเดินวนเหมือนเข็มนาฬิกา แต่ให้เดินไปข้างหน้าเหมือนปฏิทิน สวัสดีครับ วันนี้ผมคนรักวัวนะครับ จะพาทุกคนนะครับ ไปบุกฟาร์มป๋าโทนี่ฟาร์ม ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับ ไปดูควายดอน หรือควายเผือกนั่นเอง ไปดูการเลี้ยงดู ไปดูราคา และไปดูความสวยงามของวัวนั่นเองครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ย เราไปลุยกันเลยครับ
อ่ะ นี่นี่ นี่นี่
ไป โอ้เยอะจังวันนี้เราเข้าไปดูควายกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้องร้อนมากกว่านี้
เบิ่งปลั๊กไฟก่อน
ดูนี่เหรอ
เอาไฟสดแล้ว
ปิดบอก
ปิดก่อนปิดไฟก่อน
ปิดไฟก่อน เอามาปิดมันอีกซะครับดิ
แมน
เอาสิเข้าไปไม่ได้
เข้าไปได้แล้ว รอดเอา
ปิดไหมแม่
ปิดแล้ว
ไปเข้าไปไหนดีกว่า ไม่เกี่ยวอันนี้คือฟาร์มควายของป๋าโทนี่
ใช่
ใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
ก็คือทั้งหมดเนี่ยบริเวณที่เราล้อมไว้เนี่ย
แมน
เราล้อมด้วย ขนลวด
จ้า
อ๋อ
ลวดไฟลวดไฟ
ลวดไฟลวดไฟ แต่ตอนนี้ควายมัน
กำลังลงน้ำ
ร้อนหน่อยมั้ง
<laughs> ร้อน
แม่จะพาเราไปดู นี่คือเวลาให้กินก็ให้ตาม อะไร
ให้ครั้งเดียวเทให้จบทั้งวันเลย
นี่มันก็กินของมันไปเรื่อย
จ้ะกินทั้งวันเลย
หิวก็กิน
หิวก็กินร้อนก็ลงน้ำ
อ๋อ ก็คือมันตื่นขึ้นมา มันก็มากิน
ได้
มันง่วงนอนมันก็ไปนอน มันเล่นอยากเล่นน้ำมันก็ไปเล่น ควายเลยนะแม่
ควายเผือกค่ะ
ควายเผือก
จ้า
โอ้ควายเผือกนี่ มันเป็นไงคือควายเผือก
เฮินหาเอิ้นควายเหือกควายดอนคนลาวเอิ้นควายดอน คนธรรมดาฮะ ตอนนี้อ้อยปุ๊บอ้อยออมสะ
ปลูกอ้อยอ้อมสระ อันนี้ทุกคนจะพา แม่ป้าเขียวจะพาทุกคนมาดูควายลงน้ำ ควายดอนลงน้ำอยู่นี่มีจักตัวนะแม่นะ
28 ตัว
28 ตัว โอ้นี่คือเขาทำที่ให้ลงอย่างนี้เลยเหรอ
จ้า
โอ้
ตื่น
มันจะขึ้นมาเหรอ เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างบน
อ้าวอาบน้ำเด้อ
โอ้ย
ว่า <laughs> ตื่นไม่เคยเห็นเจ้านะ เย็นไหมเย็นไหม
ไม่เย็นไหม
<laughs>
โอ้นี่เขาทำเป็นบวกควายให้อยู่ เขาก็อยู่ในบริเวณนี้ มันสีภาคมันลุยลายไปใช่แล้วนะ
อาบน้ำ
จะเป็นเรียนว่าอะไรพี่ เพราะมันขึ้นทางบนติ
ขึ้นทางนี้เนี่ย
ขึ้นทางบนไม่ได้
เอ้า
ขึ้นได้เยอะเลยไหม นั่นน่ะมีหูอยู่นะ
เคยขึ้นออกมาขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงมา
มานี่มานี่
มาไกลๆฮิ ยกมาฮิ
แม่สัญญา
ติ
โอเคแต่มันจะไปแล้วไปมั้ย แม่นี่คือถ้ามันร้อนก็มาเล่นน้ำ
ใช่
อ๋อถ้ามัน
ร้อนก็มาเล่นน้ำ
หิวมันก็ ขึ้น
หิวก็ขึ้นไป
เขาทำดีนะเนี่ยระบบ
จ้ะ
อ๋อ เขาทำระบบนี้ดีอะเนี่ยเพราะว่า แล้วอันนี้มันก็ขี้มีปิงไหมเนี่ย
ไม่มีหรอกแถวเนี้ย
ในบ่อเนี่ย
ไม่มี
เขาเลี้ยงปลาไหมเนี่ย
ไม่เลี้ยงแล้วก็ตายหมดแล้วสิ
ทำไมอ่ะ
มันเหม็นขี้
อ๋อ ควายดอนพี่น้องทุกคนควายดอนเด้อควายดอน อ๋อ นี่คือทำให้เล่น โอ้โหป๋านี่ลงทุนจริงนะ ทำให้ควายนอนอยู่แบบสบายเลยอะเนาะ โอ้โห เข้าใจควายจริงๆนะ เวลามันร้อนมันก็ลง มันเสร็จมันก็ไป นี่ทุกคนมันเริ่มไปหากินอาหารแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในฝูง มันจะวิ่งลงน้ำป่ะแม่
มันก็วิ่ง บ่วิ่งแล้วมันอาบน้ำขึ้นไปแล้วเด็กมันอ้อมไปหาต้นไม้ไปพุ่นก็ได้นะอ้อมไปนู้นนะ
ให้เอาอ้อมไปนู้นถ้าเท้าไปทางนี้มันก็สิ
มันดีตื่นแล้ว นี่ตื่นเจ้าขณะ
แล้วก็จะไปยืนอยู่นี่ก็ได้นี่จะคุยเรื่อง แล้วที่มาที่ไปควายพวกนี้มันเป็นยังไงแม่ทำไมมันเยอะขนาดนี้ เขาซื้อมาเรื่อยๆเหรอ
ซื้อมาเรื่อยๆค่ะ
หรือเขาเลี้ยงมาตั้งแต่น้อย
ไม่ซื้อแม่พันธุ์มาแล้วก็มาออกลูกแล้วก็มาผสมเทียม ผสมพันธุ์ซื้อตัวผู้มา
อ๋อ
ตัวเมียมาซื้อมาแล้วก็ออกแผ่ลูกมา
โอ้แม่อยู่ที่นี่นานยังครับเนี่ย
3 ปีแล้วจ้ะ
แม่มาอยู่นี่3 ปี
จ้ะ
เห็นควายออกลูกแบบกับตาตัวเองกี่ตัว
<laughs> เห็นจ้ะ
กี่ตัว
โอ้หลายตัวแล้วประมาณ8 ตัวแล้ว
อ๋อเฉพาะที่แบบเราเห็นจ่าๆเลยนะอยู่กับเราเนี่ยนะเราเลี้ยงมา8
ค่ะ จ้ะ
ตัว โอ้โห ไอ้20 ตัวนี่คือ8 ตัวนี่
คือลูกมัน
เดี๋ยวนี้วัวพวกนี้มีราคาแล้วไหมล่ะ เนาะ
ควาย
เอ้ยควายพวกนี้เนาะ
จ้ะ
มีราคานะ
นี่ราคาควายดอน
โอ
ควายเผือก
้
อาบน้ำแล้วก็ไปหินอีกอะ
ชีวิตของมันก็อยู่อย่างนี้
อยู่ตรงนี้แหละ
แล้วก็ทำบริเวณให้มันอยู่ก็อย่างนี้แหละ โอ้แต่ตอนนี้ แม่พอจะรู้ราคาไหมควายมันราคาเท่าไหร่
แล้วตอนนั้นแกบอกว่าราคา 80,000 60,000แกบอก
ควายดอนนี่นะ
จ้ะ
เนี่ย ตัวใหญ่ไม่ 80,000 60,000เลย
จ้ะแม่ใหญ่แม่พันธุ์
โอ้ตัวแม่พันธุ์
จ้ะ
ตอนซื้อมาหรือว่าจะตอนจะขายหรือว่าตอนนี้
ตอนจะขาย
ตอนนี้ 80,000เอง
จ้ะ
โอ้มันก็พอซื้ออยู่นะงั้นน่ะเนาะ
จ้ะ
อ๋อไม่ได้เป็นแสนเป็นล้านอย่างเขาว่า
แม่
อ๋อแต่มันมีโอกาสเป็นแสนเป็นล้านได้นะ
แม่น นานไปก็อีถึง
เพราะว่า แล้วไอ้ควายพวกนี้ก็ถามหน่อยแม่มันเลี้ยงยากไหมเนี่ย
ยังง่าย
เลี้ยงง่ายยังไง ถ้าสมมติว่าผมขอถามนิดนึงถ้าเราไม่มีพื้นที่เยอะขนาดนี้เราต้องทำยังไง
มัน อ๋อสมมติพื้นที่เหรอ
เราอยากเลี้ยงเงี้ยครับ
อยากเลี้ยงก็ปล่อยไปเลี้ยงทุ่งนา
อ๋อไม่ใช่หมายถึงไม่มีพื้นที่
โอ้ไม่มีพื้นที่ก็ทำ ฟาร์ม เอาฟางเอาอะไรให้มันกิน
เฮ็ด
เกี่ยวหญ้าให้มันกิน
อ๋อก็ได้
อันนี้ก็นี่เขากำลังเริ่มทำเด่นนะทำนะ ทำเห็นบอสำเรเสาอะ
อ่า
เสาเขาทำมาแล้วเด่นนะ คอกควายเขาก็จะทำเพิ่มตรงนั้นเด่นนะ
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็จะทำแบบหลางใส่ให้ควายกิน หลังเบิ้ลหลังหญ้าเหมือนกับให้งัวนะ
อ๋อก็คือคล้ายๆเลี้ยงเหมือนควายขุนใช่ไหม
จ้ะ
ใช่ไหม
ควายขุนเลย
อ๋อเลี้ยงสไตล์แบบควายขุนเลย ก็มันก็เลี้ยงได้ พื้นที่ไม่มากมันก็เลี้ยงได้
เลี้ยงได้
เราทำก็
ไร่เดียวก็ได้เลี้ยงควายอะ
เหรอ
ที่เนื้อที่ไร่เดียวก็ได้ เราก็ซื้ออาหารมาให้มันกิน
แล้วเรื่องมูลมันนะครับเรื่องพวกขี้มันมูลมันเหมือนกันไหมกับวัว
เกี่ยวหญ้ามาให้กิน ขี้ก็เก็บขายได้
เหมือนกัน
จ้ะ
อ๋อและการกินก็กินไม่แตกต่างกัน
กินเยอะกว่า
แต่กินเอาแต่กินเหมือนกันแหละพวกข้าวโพดพวก
วัว กินเหมือนกันกินเบิดกินทุกอย่างทั้งหญ้าทั้งฟางทั้งอะไร
ฟางพวกอะไรเงี้ย กิน อ๋อแต่ว่า แต่กินหลายกว่า
กินหลายกว่า
อ๋อ นี่คือภาพบรรยากาศควายดอนนะครับของป๋าโทนี่นะครับลุงโทนี่เนี่ย วันนี้ซึ่งเรามาเนี่ยป๋าเขามีงานเยอะ นะซึ่งไม่สามารถมา ต้อนรับเราได้มีแต่ว่ามันยังไม่ว่างนะทุกคนยังไม่ว่าง แต่เรื่องราคาควายนี่เขายังเปิดอยู่ป่ะแม่
ควาย เขาก็เปิดอยู่เหมือนกันละมั้งก็บ่รู้เหมือนกันไม่เห็นแกบ่ขายแล้วคือบ่มีใครมาห้ามซื้อควาย
อ๋อ
คือว่าบ่ขายแล้วคือบ่มีคนมีแต่ ไลฟ์สดขายหัว
ไม่จะขายงัว
จ้ะ
แต่ควายนี่
ไม่ขาย
บ่ขาย
รอให้มันเยอะ
รอให้มันเยอะ
ๆรอให้มันเยอะๆชะลอชะเลเป็นแถวเลยมาเร็ว มา มาเร็วมา มาเร็ว
ยืนสลอดเลย
ยืนดูเลยเรียบร้อย
ไอ้ป้าเขียวครับ วัวที่คลอดในปีนี้เนี่ย
ควาย
ควายที่คลอดในปีนี้มีตัวไหนมั่ง
นี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอ
จ้ะ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวโตดำโน่นนะหัวปีนะออกตั้งแต่ต้นปีเลยนะ
ตัวดำต้นปี
จ้ะ
ทำไมมาดำอ่ะ
ไม่รู้มันมาดำได้ยังไง <laughs> เอ
พ่อแม่มันเหลืองหมดเลย พ่อแม่มันดอนตัวอื่นก็ดำเลยนั่นเป็นเรื่องเป็นลูกตัวนู้น
อ จ้ะ
ลูกตัวไหน
ไม่ใช่ของกลางยังไม่ได้ลูกเลยมันแก่แล้ว
อ๋อตัวนู้นยังไม่ได้ลูกหมดอ่ะหมดนี่ละมั้ง
มันแก่แล้วแกตายทิ้งไปเลยก็ <laughs> ตายคาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
จะซื้อของกาว
ชื่อทองกวาว
จ้ะ
เฮ้ยควายตัวนี้เหมือนเคยได้ยินเล่นหนังปะ
แมน
ใช่ไหม
นั่งในห้องเก่า
อ๋อหนังไอ้ทองกวาว
ใช่ <laughs> เออบุรักลูกทุ่งนะ
มนต์รักลูกทุ่งเลย ไอ้ตัวนี้เลยใช่ไหม
จ้ะ
โอ้
เข้ามาละถ่ายคลิปให้อะไรกันเขาก็ขึ้นตัวนี้เนี่ยจูงตัวนี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ นี่คือไอ้ทองกวาว ชื่อไอ้ทองกวาว เคยเล่นหนังมนต์รักลูกทุ่ง โอ้ป๋าบอกให้ตายจากกันไปเลย
<laughs> ตาย
คือตอนนี้มีลูกไม่ได้แล้วแม่
จ้าไม่มีลูก
แม่ตอนนี้ถามหน่อยอายุมันกี่ปีแล้วตอนนี้
โอ้ไม่รู้คือกันเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้
ถึง 30ไหม ท
20
องกวาวนี่ไม่ตั้งแต่สมัยผมเป็นวัยรุ่นเลยนะ
<laughs>
ใช่ไหม เวลาหิวเขาก็มากินทำไมไม่ทำร่มให้เขามั่งอะแม่
เขายังไม่ให้นั่นอ่ะทำร่มแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเขายังไม่ทันมันยังไม่เรียบร้อยเฮีย
อ๋อเห็นลมแล้วตรงนั้นข้างหลัง
ใช่ใช่เนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ย
ครับ ครับ
นี่ก็คอกควายเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋
ล้อมเนี่ย
อตรงเนี้ยนะนี่ที่เราจะเห็นอยู่นี่เขาจะทำเป็นคอกควาย
จ้ะ จ้ะ คอกควายแล้วก็ล่มตรงโน้นแล้วก็ทำรางหญ้าตรงโน้น
อ๋อ
ทำรางหญ้าเหมือนรางคอกวัวนะ
ทำร่มอุ้ยตัวนี้มันเป็นพ่อพันธุ์นี่ตัวผู้นี่ตัวนี้ บล็อกตักเลยนะ ใหญ่เนาะ นี่ไหมไม่ดอนในตัวผู้ด้วยเนี่ย
แม่ ตัวผู้นะตัวนั้นนะ ตัวใหญ่ๆนะ คอเป็นป้องเป็นป้องนะอ้วน
โอ้ วันหมู
<laughs>
มึงดู
ตัวนั้น
วันหมูรถโตไง โอ้ เบิ่งชัดๆก็ ใหญ่งามปะเขาก็ขอลานะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณป้าเขียวด้วยนะครับสำหรับพา
จ้าจ้า
เราตะลอนดูควายของ ป๋าโทนี่ในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละทุกคนยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับถ้าใครอยากเป็นแบบป๋าโทนี่กด1ไม่อยากเป็นกด2ถ้าอยากดูวิดีโอต่อไปก็อย่าลืมกดดูวิดีโอต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาจากภาพสวยๆจากควายฝูงควายฝูงนี้แล้วกันนะครับ แต่เป็นลูก
หมดแล้วเจ้าวะ นี่นะ นี่ ได้กินคนตัวเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> กำเดียวไป มีของกาวให้รูปได้อะ ของกาวอะขึ้นก็ได้ฮะนะ ขึ้นขี่ก็ได้ ตัวนี้ออกทีหลังหมูเนี่ยตัวเนี้ย
ไหน
เนี่ย
ตัวนี้ก็ออก
ออกทีหลังหมูเนี่ย
ยังว่าหน่อย
งัวหน่อยอ่ะออกทีหลังหมูเนี่ยตัวเนี้ย
ว่าถึงงัวหน่อยมันว่าถึงควายนี่มันออกลูกปีละเทียแทบอ่ะ
คือเหมือนกันกับงัวหั่นแหละปีละเทีย9 เดือนออก
อืม